สวัสดีครับ FC แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมยอดวันกอก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทยาพารวย กับป้าทินนะครับ กับน้ารวยและหมอรวยนี่แหละนอนกลางวัน ฝันได้เลขคนละตัวในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 67 นะครับ เพื่อสิฝันได้จังไดก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วกรุณากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้กับนนทิยาได้แบ่งปันมาให้ ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้ใช้ FC และท่านผู้ชมทุกท่านได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อสิมาได้ยังตามไปฟังพร้อมๆกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
ส่งทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับสิภาพพ่อแม่พี่น้อง FC ไปตามแนวทางของป้าทินกับ น้ารวยนะคะ นอนกลางวันฝันกลางวันต่างคนต่างฝันฝันว่าเลขออกนะคะน้ารวยกับฝันว่าเลขออกแม่ทินกับฝันว่าเลขออกนะคะจำได้แค่สองตัวนะคะ จะเป็นตัวใดไปชมนำกันเลยค่ะ รวย
นะ
คือได้ยินข่าวว่าน้ารวยนอนยังเว้นฝัน
นอนเว้นหานนทิยามาหามาเอินไปหาคลิปมาแล้ว
อ๋อนอนเว้น
ฝันว่า ฝันว่าได้ออกเก้าหนึ่งเลย
ข่อยก็ฝันว่า
นอนจนฝัน
แข่งกันเลยว่าแข่งกัน
นอนหลายชั่วโมงไหม
นอนหลายชั่วโมงแล้วฝัน
3-4 ชั่วโมงนอนเล่นนะ
นอนช่วงเช้าหรือช่วงบ่าย
ตัดคลิปไปแล้วก็อยากนอนหลับ
เลยหลับ ฝันว่าเลขออก
เก้าหนึ่ง
91ล่างถึง91บนนะสวย
ว่ามั่นใจเลย ว่ามั่นใจว่าบนลัง
แต่ หูแต่ว่าเขาเจ้าว่าเลขออกแล้ว ออกเก้า
เลขเก้าหนึ่ง
ฝันว่าเจ้าของถือเลข
ฝันว่าเลขเก้าหนึ่งเรียกเก้าหนึ่ง
ฝันว่าเลขออก91แล้วก็ฝันว่าเจ้าของถือเลข
ประมาณนั้น
อ๋อ นอนกลางเว้นมื้อนี้บ่
วันนี้
อัน บัดนี้ป้าทินเด้อบัดนี้ป้าทินบ่ให้ทายใส่หน้าทายใส่ข้างๆป้าทินคือฝันว่านอนกลางเว้นคือกันป้าทินฝันว่าจังได
ข้อยก็ฝันว่าอัน ออกแล้วออกแล้ว92 92พะนะ
ฝันแต่มื้อใด
ฝันยามหมู่เว้นฝันเว้นดีแล้วฝันเว้น
เอา
ฝันเว้นประทากัน
ฝันเว้นนี่เนาะเว้นนี่มือเว้นนี่คักๆเนาะออกแล้ว 92 มื้อนี้บ่มีลูกค้าได้นอนเด้อว่ะ
คือมีเวลานอนกลางเว้น
บ่แม่นข่อยสิโชคดีอยู่ติข่อยทำบุญแล้ว
โอ้ทำบุญหายายแล้ว
ทำบุญแล้วมันสิโชคดีอยู่ติลองมึงเด้อ
ฝันว่าเขาเจ้าว่าเลขออกแล้ว
ฝันว่าซั่นนั่นน่ะออกแล้วออกแล้ว92 92พะนะ
92
เพิ่นว่าออกบนขึ้นเราล่าง
บ่ได้ว่า
เอา
จังไดบ่ได้ว่าบุญว่า
ป้าทิน
ว่ามันสิโชคดีอยู่ติทำบุญแล้ว
ป้าทินฝันว่าเลขออก92น้ารวยฝันว่าเลขออก91แล้วเบิ่งสองคนนี่ผู้ใดสิเข้าวินเด้อ
ไผเป็นไผ
ไผเป็นไผเนาะ
ไปนอนเว้นประทากันเลย
นอนเว้น
ครับ
ฝันมือเดียวกันฝันกลางวันแสดๆคือกันอีกคนละแต้มนะ
นี่ครับ
ตัวเดียว
น่าเนาะ
คนละเตรียมเนาะ
เลยล่ะตัวเดียวบ่มีตัวอื่นเพิ่งบ่ได้ตีกัน
หางเดียวว่าต้องตีเลยเนาะ
ครับ
น้อยนักน้อยนะที่สิฝันเลขเป็นโตนี่ว่าต้องตีเนี่ยเนาะ
ออกแล้วออกแล้วพะนะ92พะนะ
เราในฝันป้าทินได้ซื้อบ่
บ่ซื้อ ฝันบ่ได้ ก็เลยว่าแม่จื้อไว้จื้อไว้แต่ซื้อมือเล็กออกก็สั่น ใน
ฝันจำได้เลย อังวดว่าหันคือ
มันก็บ่ยาวเนาะ
งวดว่าหันคือฝันว่าอันผู้ใดเอากุ้งใส่หม้อมากกว่าแม่
ฟันไว้แต่ของได้กุ้งอยู่ในหม้อปานนั้นลอยน้ำมา
อืม
ก็เลยตีว่าน้ำเป็นหนึ่งกุ้งเป็นเก้าหม้อเป็นศูนย์กำลังตะบางว่าซื้อแตะ19 91
09บ่ซื้อจ้อย
บ่
โอ้เสียดายเนาะ
ศูนย์เก้าเป็นเด็กอันนี้แล้วก็
ว่าอันเป็น 19
อืม อันเฮ็ดฟักทองสิเฮ็ดแกงบ่
แกงใส่ไก่ แกงใส่ไก่กับใส่บาตรน้ำยำสั่ง
จ้า โอ้ยวางงานมาหันบ่ได้มา บ่ได้ซ่องเลยบ่กล้ามา ย่านพี่อีดย่านประทินว่าบ่ได้ซ่องบ่ได้เซิ้นก็มาก็เลย
ไม่มาบอกเลยนะ
อันนี้กันซ่องกับว่าเฮ็ดมาหลายดอกเอาว่าซ่านก็เลย
บ่กล้ามา อื ม
เฮ็ด500เฮ็ด500มันก็เลยเบิดแล้วก็แล้วไปซั่นเนาะ
คือว่าหมอลำม่วนคักแท้
หมอลำม่วน
ได้เต้นหน้าฮ้านบ่
นี่ล่ะไปฟังหมอลำซุมนี่ล่ะเลยฝันเห็นเขาหมู่เวียนนี่ก็ได้
อ๋อ
อันนี้คณะ
ฝันเห็นซุมนี่ล่ะ
ที่ว่างอยู่บ้าน
แต่ว่าอยู่วันล่ะ
อื ม ฝันเป็นเรื่องเป็นราวเลย
ตบมือให้ปานใดก็ยังบ่สนใจเฮาอยู่เนาะหมอลำก็ได้แต่ไปรุ่นตะเลขได้แล้วได้แล้วว่าซั่น
มันต้องเรียน
อื
แม่หมอลำก็ได้ในความฝัน
ม
แต่ว่า 92 มันสิหันหัวนำเด้อ
ออกแล้วออกแล้ว 92
หันหัว
เคยมีบ่ประทินฝันแล้วมันตีลังกาเลข
บ่
เก้าก็คือเก้าหกก็คือหกอยู่แมันบ่
ได้ฝันเป็นเรื่องเป็นราว เขาบ่ได้ฝันเป็นเรื่องเป็นราวงวดนี้ก็ยังฝันเป็นเรื่องเป็นราว
อื
ทั้งบ่ได้ตียาก
ม
ตัวเดียวเลย
น่ารวยเจ้าเคยฝันว่าเลขออกแล้วมันออกบ่
ไม่เคยเด้
บ่
ครับผมเรื่องกับความ
มันออกบ่คันฝันว่าออกมันออกบ่
ฝันว่าออกมาเลย ฝันว่าถืออยู่
อืมฝันว่าถือว่าถือ
ไปแต่ฝันว่ามันออกมันจังออกคักยามมื้อเช้ามาเว้าสู่หมู่ปะทินฟังหมู่ปะทินยังบ่อั่น
อื
บ่เสีย
ม
บ่ซื้อนำ งวดที่มันออก89เห็นไหม
จ้า
ฝันว่าที่ไหนที่ไหนได้ยินเขาว่าหวยออกแล้วหวยออกแล้ว89บัดที่นี่มันเลยออก98มันออกกลับกัน
โอ้ยมันก็ซ้ำ
มันเป็น
ก็แม่นคักอยู่เด้ออกตัวกลับมันก็บ่เป็นหยังเนาะออกคักอ้าย
แม่น
แล้วงวดนี้พี่ฝันบ่
วันนี้ว่า บ่ทันได้ฝันอยู่
เฮียเสร็จไปไส
ไปทำงาน
อืม วันนี้เพิ่นบ่ทันได้ฝันฝันแน่ๆที่แน่ๆอยู่นี่มีสองคนน่ะรวยกับปะทินนะคะ
เอามาหมอรวยฟันเอาไว้ด้วยกัน
นอนกลางวันแสดๆฝันคืนเดียวฝันกลางวันมื้อเดียวกันต่างคนต่างนอนต่างคนต่างฝัน ห่างกันแต้มเดียวเนาะ
มาตัดคลิปก็เลยอยากนอนนะ เลยนอนเล่นไปเลย
รับค่าโทรศัพท์เลยบ่
เนี่ย
มันเมื่อยอีหลีเนาะเฮ็ดคลิปนี่เนาะน่ะเนาะ
ตัดคลิปไปว่ากันว่า
ผู้ใดคิดว่า งานอันนี้นี่เป็นงาน บ่เมื่อยเป็นงานอัน เว้าตามภาษาเนาะเป็นคนหมดเวียกหาเหรียญน้ำบ้านนะ <laughs> การเฮ็ดคลิปเขาเจ้าว่านนทิยาเป็นคนหมดเวียกหาเหรียญน้ำชาวบ้านเด้ไปเล่นบ้านนั่นบ้านนี่บ่มีเวียกปะนะแต่ว่ามันเมื่อยตรงไหนเมื่อยเวลาตัดคลิปนี่นั่งจนปวดขาเนาะ
มันใส่สมองหลาย
ใส่สมองเป็นงานที่
ใส่ความคิดหลาย
ใส่ความคิดใส่สมองเมื่อยอีหลี ห้างเทียจนรับค่าโทรศัพท์คือเจ้าว่าล่ะ
เวลาขั้นโทรศัพท์นะ
คุณลางคนเพิ่นว่าสิว่าเฮาสำบายบ่แม่นเด้อ
มันว่าเรียกว่าเก้าหนึ่งนะ
มื้ออื่นนี่ล่ะสิไปวัดชวนกันไว้แล้ว
อืม จำบ่ได้ว่าออกบนหรือออกล่างมันบ่
แม่นครับ
อุ้ยจับได้
อืม
แต่ว่าไม่ขึ้นหรอกว่า 92มัน
คักๆได้ยายเขียวเอามาเลี้ยงกันไว้จังซี่ล่ะเอ้ยอีท
อ
เอาเตรียมเดียวกันดอกืเนาะ
มี
ม
เอ้ยอีทที่ข่อยสิเลี้ยงเอาข่อยจับไว้ว่าซั่นมี063เนาะ มันเลยว่าเดี๋ยวสิจับอีกก่อนเลยว่าบ่ต้องจับอีกคันจับทีเดียวพอเลยคันจับอีกมันสิบ่แม่นเลยว่าจังซี่เอาซ้ำนี่ล่ะเลยว่า
อืม อันไปน้ำกันไปน้ำกันจะคน
บัดนี้เจ้าของเลยไปจับ ไปนำกันกับพญายเฉียดล่ะไปสามคน
ที่ว่าจับแต่อัน จับผู้เดียวบอกพี่
จับสองคนจับไอ้ พี่กับไอ้ยายเขียวล่ะจับยายเขียวจับก่อนได้ 063เจ้าของมาจับก็ได้ 068อันนี้
ป้าดแม่นค่ะ อื ม
ก็บ่ซื้อดอกเพราะว่าบ่เสียน่ะนะ
8กับ3ก็ตัวเดียวกันเนี่ยเนาะอื
แม่นบ่เสีย
ม
ก็
ป้าด
บ่ซื้อ แต่ว่าตาเฉียดน่ะเราได้ลอตเตอรี่ไอ้4ใบ
อืม
ลอตเตอรี่ ข้างหน้า
เอางวดนี้สิไปจับมือใด
มื้ออื่นไปมื้ออื่น
เดี๋ยวจังสิมาติดตามเด้อค่ะ
นั่งร่างมาเขียวหน่อยเนาะ
แต่ว่าปรากฏว่ากันไปสารคามนี่ก็ไปวัด
อืม
วังน้ำเย็นยามใดสิดวงดีเด้
ดวงเพิ่นให้แสดงว่าพี่อีทเคยเฮ็ดบุญฝากไว้น้ำเพิ่น
อืม
อยู่วัดนั่นเคยเฮ็ดบุญกับวัดนั่นแม่นบ่
สิแม่นเด้อใดบ่ ก็ไป เรื่อยอยู่ไปเฮ็ดเรื่อยอยู่ก็ไปหยอดน้ำตู้ซื่อๆก็บ่ได้ไปเฮ็ดบุญอีหยังใหญ่ใหญ่
อืม จ้าจ้าจ้า
โตเด้
พี่ดวงให้
นี่แต่เฮียนนั่นไปเบิดเฮียนเลยไปเคาะหัวกับเพิ่นถือเลขเบิดเฮียนถือทั้งสามโตเฮียนไปเยอะน่ะ
อื
ถือไอ้งวด979ถือสามโตตรงๆเลย
ม
เยันหมอเลย
แม่น
อืม
เพิ่นไปก้อนมือหนึงละมือรุ่นมาเลขออกละถือเบิดเฮียนเลย
เว้ยผมว่าว่า
บ่เป็นตาน่ารวยไปให้พระเคาะหัว <laughs> หามีเงินใส่หนี้ ธ.ก.ส.มันน่ารวย
มันคือเขาถึงว่าสันเด้มันคือเขาถึงอย่างเจ้าอาวาสนะแต่ของไปยามใดบ่เขาถึงจักเที่ย
อื ม เนาะ
ว่าชมจังหวะผมสิครับ
สรุปคลิปนี้นะคะเดี๋ยวนนทิยาจะสรุปใส่กระดาษให้เด้อค่ะนารวยกับอาทินนะคะฟันกลางวันแสดๆนะคะเดี๋ยวจะสรุปใส่กระดาษให้มี92กับ91ปะทิน9ปะทิน92นารวย91นะคะ
สจก็เสียใจ
ขอบคุณนารวยหลายๆกับปะทินหลายๆเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน ให้โชคดีให้เฮงๆปังๆเด้อ
ปังเด้อ
ครับกับหวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สรุปของ เลขของป้าทินนะครับท่านเราพบในท้ายคลิปนี้ก็สิสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ป้าทินกำนันรวย นอนกลางวัน ฝันได้เลขคนละตัว วันที่16กุมภาพันธ์67นะครับ น้ารวยหมอรวยนี่ฝันได้91นะครับ ป้าทินกับฝันได้92นะครับกลางเว้นคือกัน เวลาเดียวกันนะครับ ไปครับบนล่างนะครับ เป็นแนวทางสื่อสารกิจแบงก์รัฐบาล ก็หวังไว้ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน คงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็ขออยู่ที่เพียงเท่านี้ พบกันอีกคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ